สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรถดีอยากขายครับ คลิปนี้ครับผมมีรถ 7 ที่นั่งนะ PPV นะครับ เป็นรถ PPV ยอดนิยมนะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota Fortuner นะดีเซลนะครับ คันนี้ 3.0 นะ รุ่นย่อย V นะครับ ขับ 2 หรือ 2 wheel drive นะครับ เป็นรถรุ่นปี 2015 นะ สำหรับรถคันนี้ครับ สีขาวรอบคันนะครับ สวยนะ บอกเลยว่าภายในรถคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมแต่งนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับมาด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของรถคันนี้กันนิดหนึ่งนะครับ ด้านในรถคันนี้ครับคลุมโทนนะครับด้วยสีดำนะครับ เบาะหนังตอนหน้าตอนกลางตอนหลังนะครับ ในส่วนของชุดนะครับ เครื่องเสียงนะครับ จะเปลี่ยนเป็นจอ Android มาแล้วนะ เล่นในส่วนของ Google นะครับได้เลยนะ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ Air ไม่มีปัญหาเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับลายไม้นะครับ 60-40% นะ นี่คือสภาพภายในของรถคันนี้นะครับผมนะ สวยครับคันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ 600,000 ครับ 85,000 บาทนะครับ เครดิตดีลูกค้าออกรถฟรีดาวน์ได้นะ สำหรับงวดการผ่อนครับ รถคันนี้ครับผ่อนนะครับ 48 งวดนะครับ ตกงวดละ 18,000 นะกว่านะครับผมแล้วก็ 60 งวดนะครับ ตกงวดละ 15,600 นะครับ และ 72 งวดนะครับ ตกงวดละ 13,800 บาทนะครับ ยังไงสนใจยังไงติดต่อรถดีอยากขายเข้ามาได้นะครับ ออปชั่นฟังก์ชันทุกอย่างของรถคันนี้นะครับ สมบูรณ์นะใช้งานได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับของรถคันนี้นะครับผมแจ้งเบื้องต้นครับ อุปกรณ์พื้นฐานนะครับที่ติดรถมานะครับ ก็มีในส่วนของถุงลมนะครับคู่หน้านะครับ ABS นะครับ ในส่วนของพวงมาลัย Multi Function บวก Cruise Control ให้นะ ในส่วนของจอตรงนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับที่ผู้ใช้เดิมนะครับเปลี่ยนมานะครับ เล่น Wi-Fi NAVI ได้นะครับ มีกล้องถอยหลังติดมานะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้เกียร์อัตโนมัตินะ สวยครับรอบคันรถคันนี้นะ ใครหรือครอบครัวไหนครับที่มองหารถ 7 ที่นั่ง 3 แถวนะครับ ในส่วนของ Fortuner คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับในส่วนความสมบูรณ์นะครับ และในส่วนของสมรรถนะของรถคันนี้นะใครหา Fortuner อยู่นะครับคันนี้นะเป็น Fortuner ปี 15 นะครับ 3.0V ขับ 2 นะครับ ราคา 685,000 บาท ยังไงก็ติดต่อรถดีอยากขายเราเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดของรถคันนี้ดูด้านล่างได้นะครับ ทั้งในส่วนรายละเอียดรถ รายละเอียดงวดผ่อน รายละเอียดราคานะครับ และรายละเอียดในส่วนของการติดต่อนะครับสำหรับใครที่สนใจยังไงก็ สามารถที่จะโทรมาสอบถามก่อนที่จะเข้ามาเลือกชมนะครับ หรือเข้ามาจับจองนะครับ เข้ามาทดลองขับได้นะ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้ดูรถคันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนจบคลิปนะ แล้วก็ดูนะครับ สนใจยังไงก็อย่าลืมนะครับ รถดีอยากขายก็นำเสนอรถสวยๆคันนี้อีกคันนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้รอบคันนะครับ จนจบคลิปไปเลย โอเคครับผม